สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลาย ทุกๆคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเสนอ พระขุนแผนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะชินกับขุนแผนอะไรเดีย ขุนแผน เคลือบก็ดีวันนี้มีให้เดี๋ยวมีให้นะครับคลิปต่อไป นะขุนแผนวัดบ้านกลาง ขุนแผนวัดนั้นวัดนี้มีเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยใครๆก็มีใครๆก็พอมีนะครับประมาณนี้ ใครๆก็พอเห็นได้เดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งครับแต่ขุนแผน ในคลิปนี้นะครับคือขุนแผนของ สมเด็จโตพรหมรังสีนะครับหรือว่าปู่โตนะครับ นี่เลยลักษณะแบบนี้เลยครับ นะ อันนี้เป็นสมเด็จของปู่โตพรหมรังสีนะครับทำไว้หรือว่าสร้างไว้ความนานๆความเวลานานก็เท่าๆกับพระสมเด็จนะครับเนี่ยลงกุ คู่กับพระสมเด็จมาเลยนะครับของบางขุนพรหมนะครับ นะอยากจะบอกว่าแบบนี้ก็มีนะครับแบบนี้ก็มีไม่ใช่ใครจะมีง่ายๆนะมีน้อย นะแต่ถ้าเป็นขุนแผนบ้านกลางเนี่ยจะมีมาก พบเจอได้ง่าย หรือว่าพิมพ์เคลือบอะไรเงี้ยนะจะมีได้ง่าย แต่ขุนแผนของปู่โตเนี่ยหรือว่าสมเด็จโตพรหมรังสีเนี่ย นะน่าจะหายากนะครับเพราะอยู่ในกรุ และกรุแบบเนี้ยคนเจอแล้วก็ไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> มีอยู่สององค์ก็อยากจะมาให้ชมว่าแบบนี้ก็มีนะครับแบบนี้ก็มี นะ แบบนี้ก็มี อันนี้ทำส่วนเนื้อเนี่ยทำมาจากมวลสารของพระสมเด็จเหมือนกันนะครับจะเห็นว่าอมสีเหลืองๆมี ลักษณะน้ำมันตั้งอิ้วอยู่เหมือนกันนะครับนะมีอยู่ พอดีมีอยู่สององค์นะครับ นี่เลยนี่เลยเนี่ยนะทำมาจากเนื้อของพระสมเด็จนะครับ นะทำมาจาก เนื้อพระสมเด็จเหมือนกันนะครับนี่ นะ เราเรียกว่าพระ ขุนแผนนะครับปู่โตนี่สร้างไว้เยอะหลายๆอย่าง วันนี้มาให้ดูหลายๆอย่างเนี่ยวันนี้นะ แต่อยู่คนละคลิป นะเนี่ย หาดูยากนะไม่ใช่ง่ายนะเนี่ย เห็นไหม สวยลงรัก แต่ไม่ได้ปิดทองนะปิดทองนิดๆนะมีนิดๆเก่าแล้วเนี่ยเก่าแล้วเนี่ยใครๆก็อยากได้ นะครับ อันนี้เป็นพระขุนแผน เนื้อ เหมือนกับ พระสมเด็จเลยนะครับเนื้อเดียวกันเลยเอามา ทำเป็น พระขุนแผนนั่นเองหนานะครับหนาเนี่ย เดี๋ยวดูลักษณะ ความเก่า ที่คนปลอมไม่ได้นะครับคนปลอมไม่ได้ นะ ไม่มีรูปแบบให้ทำ นี่เลยนี่เลยนะครับ ลักษณะเนื้ออยู่ในกรุเป็นอย่างเงี้ย ย่นเลยเหมือนกันย่นเลยเหมือนกัน นี่ด้านหลังครับ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เลย นะ เนี่ยถ้าพบเห็นพบเจอได้เลยครับ นะคนไม่รู้อาจจะปล่อยมาไม่กี่ร้อยก็ได้หรือให้ฟรีกันเนี่ยนะครับ นี่คือลักษณะ ของพระขุนแผน นะครับของปู่โตพรหมรังสี เนื้อเดียวกับ พระสมเด็จเลยนะครับ เนื้อเดียวกับพระสมเด็จบางขุนพรหมเลยก็ว่าได้นะครับพอลงกรุไว้ด้วยกัน ลงกรุไว้ด้วยกันเลยปู่โตท่านสร้างหลายอย่างนะปู่โตท่านสร้างหลายอย่าง เนี่ยพอดีก็มีอยู่สององค์นะ มีสององค์ก็สวยเดียว เมื่อกี้ไปค้นดูลืมไปแล้วว่ามีกี่องค์ ก็เลยไปค้นดูก็มีแค่สององค์เนี่ยนะปรากฏว่าไม่มีอีกหรอก คิดว่ามีอีกลืมเขาให้มาก็ลืมละ เขาให้เช่ามานะไม่ใช่ให้ฟรี ลูกศิษย์ของปู่โตพรหมรังสีนะให้มาทำไมเรียกลูกศิษย์ของปู่โตพรหมรังสีอ่ะเพราะว่าคนคนนี้เขาปฏิบัติดีสวดคาถาชินบัญชรทุกวันเลย แล้วก็นั่งสมาธินะครับนะปู่โตเขาก็เลยรักลูกศิษย์คนนี้นะครับ น่ารักมากอยู่นะครับ แต่น่าจะแพ้ผมนะเพราะผมนี่เขาปู่โตรักเหมือนลูกเลยนะครับรักเหมือนลูกเลยเราก็รักท่านนะครับ เมื่อก่อนไม่ค่อยรู้จักกันคุ้นกันดีก็พูดตรงๆก็ไม่ได้รักท่านหรอกเนาะเราก็ ไม่มีความสนิทชิดเชื้อต่อมาก็ มีความสนิทกับท่านนะครับก็เลยเราก็ รักบูชาปู่โตเนาะปู่โตก็รักเราเพราะว่าเราทำแต่ความดี นะคิดดีทำดีปฏิบัติดีสอนนักเรียนก็ดีหรือว่าสอนคนอื่นเนี่ยดี นะครับท่านก็เลยรัก ประมาณนี้ครับ มีอะไรท่านก็จะหามาให้อยู่ หา อะไรมาให้อยู่เดี๋ยวมีนะครับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนี่ก็มีนะปู่โตหามาให้ ก็ได้จากของลูกศิษย์คนที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี่แหละ นะเดี๋ยวมีให้คลิปวันนี้มีให้ เนี่ยนะเหมือนกันเลยเนี่ยลงรักปิดทอง รักดำนะครับรักดำที่รักดำ ลงเข้าไว้นะครับ หายากนะครับ ขนาดต้นฉบับนี่ยังมีแค่2 องค์เลยนะมีไม่กี่องค์หรอกครับพระสมเด็จ จริงๆเลยเนี่ยมีมากกว่านะมีมากกว่าพระสมเด็จ มีมากกว่าแต่แบบเนี้ยนะครับมีน้อยนะมีน้อย ท่านคงสร้างไม่มากนะถ้าสร้างมากก็คง คนลงทำ YouTube ไปหมดแล้วล่ะ นะ นี่ผมจะเป็นคนแรกเลยเปล่าเนี่ยลง YouTube เนี่ยเดี๋ยวลองเปิดดูเนาะไม่รู้ว่าเปิดดูแล้วจะมีไหมนะ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ลองดู นะเดี๋ยวจะลองเสร็จนี่แล้วทำคลิปแล้วจะลองเปิดดูว่าคนอื่นมีไหม มีไหมนะครับ มันมีอยู่แล้วแหละแต่เขาไม่ได้เอาใส่ YouTube เนาะไม่ได้โพสต์ YouTube เขาอาจจะมีอยู่มีไม่ใช่มีผมคนเดียวหรอก ปู่โตไม่ทำแค่2 องค์แน่นอนอาจจะเป็นหลักร้อย นะหลักร้อยหรือหลักพันไม่น่าจะถึงมั้ง นะครับอันนี้ก็เป็นการเดาอย่าไปคิดเดากันเลยเอาแค่มีเท่าที่เห็นนี่ มีเป็นตัวอย่างให้ชมกันนี่ก็โอเคแล้วนะ โอเคแล้วให้รู้ว่าแบบนี้ก็มีนะครับหน้าคล้องนะครับเนี่ยสวยงามเนี่ยหน้าคล้องหน้าติดตัวครับเนี่ย นะ หน้าติดตัวนะครับ พุทธคุณก็ไม่แพ้พระสมเด็จหรอกผมเชื่อได้เพราะว่าปลุกเสกคนเดียวกัน นะครับก็สวยดีนะครับสวยดี ที่เอามาให้ชมเนี่ยอยากให้รู้ว่าแบบนี้ก็มีเผื่อไปเจอตามตลาด คนที่เขาไม่รู้เราก็ได้ครับคนรู้ย่อมได้เปรียบนะครับคนรู้ย่อมได้เปรียบทุกสิ่งทุกอย่าง เรารู้เราได้เราไว้ในครอบครองได้เลยนะครับ แล้วก็อยากให้เป็น ประโยชน์กับคนทั่วไปนะครับ มีประโยชน์กับคนทั่วไปขอให้คนที่มาชมคลิปนี้มีความสุขคิดอะไรให้ได้นะครับ สำหรับคาถาขุนแผนนั้นก็ ไม่มีให้นะครับไม่มีให้เพราะยังไม่มีความรู้นะครับยังไม่มีความรู้ ขอให้ทุกคนคิดดีทำดีปฏิบัติดีแล้วของดีๆสิ่งดีๆจะเข้ามาหาเรานะครับ นะ กดไลค์กดตามนะครับกดติดตามด้วยนะครับ นะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีความรู้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับ นะยังไม่มีคนทำเท่าไหร่เลยคลิปนี้คิดว่าแบบนั้นนะครับเพราะพระตัวอย่างมีน้อยนะครับนี่ปู่โตทำนะครับปู่โตทำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ